สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกบก็มาทำธุระอยู่แถว เอ่อ ตรงตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมที่เรามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เลยออกมาด้านนอกตรงนี้ค่ะ จะเป็นศูนย์อาหารกินซ่านะคะ ที่นี่ก็เลยเดินมาเจอนี่ร้านขายยำแหนมสด อยากกินมากเลยดูสิ สีสันแล้วน่ารับประทานมากเลยอ่ะ เดินผ่านแล้วหอมหอมนะก็เลยจะมาลองกินดูว่าอร่อยหรือเปล่า นี่เดี๋ยวทำให้ดูนะคะแหนม แหนมสดทอดนะคะแหนมทอดเลยเขาเรียกแหนมทอด นี่ไปเอาพริกแม่ค้ามา พริกทอด วิธีการกินเนี่ยเราต้องกินได้ได้อารมณ์เราต้องใส่นี่ใบชะพูนะคะใบชะพูใบชะพู เมื่อกี้ลองชิมแล้วเผ็ดมากเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปดีกว่า นี่มากินโต๊ะตรงนี้ดีนะแสงแดดส่องถึงนี่พริก กินก่อนเลย เว้ยร่วง อืมอืม อืม อืมเปรี้ยวกรอบอร่อยมากเลยแหนมเขาแล้วได้รสชาติกลมกล่อมกับนี่ไงกับพริกขี้หนูเนี่ยเอ้ยพริกทอดอ่ะ อืม เพราะตอนสั่งเขาบอกว่าเอาเผ็ดไหมจะบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดเพราะเป็นคนชอบกินเผ็ด ช่วงนี้เป็นโควิดเนี่ยเราต้องกินของเผ็ดๆกินของร้อนๆแล้วมันต้องนั่งกินตากแดดอย่างเงี้ยนะมันจะโควิดจะได้ไม่มาหาเรานะจ๊ะ คือสำลักพูดไปสำลักไปก็ที่นี่เป๊ปซี่แก้วละยี่สิบบาท วันนี้พาพี่กวางมาสอบมาอบรมใบขับขี่อะค่ะเขาก็เลย บ่อยแม่นั่งรอตรงนี้ โอ้ยสำลักสำลัก <coughs> กินน้ำก่อนนี่ไม่ได้เป็นมุกนะสำลักจริงเลย อืม ไม่มีเลยด้วยมีเลยด้วยนี่ เรียกใบชะพูนะ ใบชะพูเนี่ย กินกับเมี่ยงนะ กินกับเอ่อ เมี่ยงทอดนะคะแหนมทอดเขาเรียกแหนมทอดเนี่ยเข้ากันเข้ากันมากเลยค่ะ <laughs> มันลักษณะเป็นแบบว่า แหนมเป็นทอดเป็นก้อนนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูตรงที่ร้านเขานะตอนนี้กินอยู่ก่อน อืมก็จะมีขิงมีพริกทอด เราต้องใส่กับชะพูอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเราดูจะคำใหญ่มากแล้วก็เราก็จะอ้าง อืม อืม เกินคำบรรยาย เพราะมันเผ็ดใบชะพูมันก็เผ็ดพริกก็เผ็ดยำก็เผ็ดอือ กินไปน้ำตาไหลไป อืม น้ำมูกเริ่มไหล อร่อยมากเลย ได้อารมณ์กินตอนแดดร้อนๆบ่ายสามโมงครึ่ง นี่ อันนี้หนามแหนมเป็นชิ้นๆนะคะแหนมสดอันนี้ แล้วมันเป็นข้าวทอดอะนะ ก็ใส่แหนมมา นี่เมนูเด็ดตรงนี้ พริกทอดน่าอร่อยจริงๆนะเอ้ยเผ็ดจริงๆนะพริกจริงเนี่ย อืม อร่อยมือทำไม แซ่บไปถึงเครื่องจริงเลย จานนี้รู้สึกจะประมาณสักสี่สิบบาทมั้ง แต่ว่าอร่อย อร่อยมากเลย อืม เนี่ยกินแบบไม่ต้องใส่ผักดู อืม พริกก็ทอดใหม่ๆอ่ะ หอมหอมอร่อยด้วยอืม เดี๋ยวกบจะไปดูถ่ายให้ดูนะวิธีการตอนเขายังเป็น แหนมมันก้อนอยู่นะคะว่าเป็นยังไงนะคะขอขอบคุณมากเลยค่ะที่แวะชมและก็ให้กำลังใจกบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะและถ้ารักกบจริงก็อย่าลืมสมัครสมาชิกให้กบด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปขายสองร้อยปีต่อนะ
จ้าจ้าอ๋อ
อันเนี้ยที่ทำไปไปขายอยู่ข้างบิ๊กซีอะค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วที่นี่ไม่ขายแล้วเหรอคะ
ขายค่ะ คือทำแล้วลูกค้าสั่งก็ขาย
อ๋อแล้วไปขายที่นู่นเนี่ย
แต่จะเอาไปขายนู่นไง
ไปขายกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะหกโมง
อ๋อแล้วปิดร้านนี่เหรอ
ปิดค่ะ
นั้นทำอะไรอ่ะนี่กำลังทำ
อ๋ออันนี้ยำแหนม
ยำแหนมสด
สดค่ะไม่ได้ใส่ข้าว
อ๋อแล้วของหนูเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
อันนั้นยำแหนมใส่ข้าวค่ะ
เขาเรียกยำแหนมทอดยำแหนมทอดใช่ไหม
ยำยำข้าว จ้ะ อร่อยไหม
อร่อยเผ็ด อร่อยมากเลย
สูตรก็ขายนะคะ
อืม
สอนอยู่
เหรอคะ
จ้ะ
นี่นี่แม่ค้าคนสวยนะคะเดี๋ยวหนูไปลงคลิปให้
จ้า
นะคะ
คนเลยค่ะ
ตลาดอยู่ตรง
อร่อยต้องกินให้หมดนะคะ
จ้าอยู่ในตลาดกิมซ่านะ
น้องขอฝา ป้าปิดอันนี้หน่อยลูกเร็ว อันนี้มันไม่กรอบ เพราะว่าพวกถั่วนี้ต้องทอดเองค่ะ
โอเคโอเคอร่อยมากเลยค่ะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องทอดเองวันต่อวัน
เออ
ของมันก็จะอร่อยถ้าซื้อเขามันจะเหม็นหืน
ใช่หอมหอม ใช่ค่ะ